สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องขยี้อนิเมะเราจะอยู่กับกูเฮอราชัน โอสถต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่ากูเฮอเนี่ยเป็นนักปรุงโอสถที่มีความเก่งกล้าสามารถที่สุดของจักรวรรดิเจียนหมากคนหนึ่งก่อนที่ตำแหน่งดังกล่าวจะถูกเสี่ยวเหยียนแซงไปในอนาคต กูเฮอนะครับเป็นคนที่มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องของเสี่ยวเหยียนไม่มากก็น้อยเพราะอะไรเพราะตัวเขานะครับเป็นคนที่ ทำยาหรือปรุงยา ที่นาหลานเยียนหลานนำไปมอบให้กับตระกูลเสี่ยวในช่วงบทแรกๆในตอนนั้นครับกูเฮอเนี่ยเหมือนกับได้รับการไหว้วานมาให้ทำยาโอสถเม็ดหนึ่งขึ้นมาซึ่งยาโอสถเม็ดนั้นเป็นยาโอสถสำหรับหลอมรวมพลังชีตอนนั้นเสี่ยวเหยียนของเรานะครับ ก็กำลังพบวิกฤตการที่ตัวเขาเองไม่สามารถหลอมรวมพลังชีได้ ตรงนี้แหละครับก็เลยทำให้เป็นที่เรื่องลือกันมาในอนาคต ถึงแม้ว่าตัวกูเฮอเองจะไม่ได้มีบทบาทหรือแสดงตัวตนออกมาณตอนนั้นแต่ลูกศิษย์ของเขานะครับหลิวริ่งเนี่ย ได้เป็นคน ไปปรากฏตัวกับนาหลานเยียนหลานเหมือนกับไปเป็นเพื่อนนะครับในงานยกเลิกงานมั่นหมายครั้งนั้น แต่กลับกลายเป็นสัญญา3 ปีขึ้นมาแทน กูเฮอจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ภาคที่4ตอนนั้นนะครับเขาเป็นคนที่คอยควบคุมหรือว่าเป็นกรรมการในการดู เกี่ยวกับการปรุงโอสถของเหล่าบรรดานักปรุงโอสถรุ่นหลังที่จะเข้าแข่งขันกับจักรวรรดิอื่นๆตอนนั้นเนี่ยกูเฮอนะครับก็ได้เห็นความสามารถของเสี่ยวเหยียนที่สามารถชำระ ไฟนะครับโอสถ นะครับชำระสมุนไพรโอสถเนี่ยให้มีความบริสุทธิ์ได้ เขาก็เลยสนใจในตัวเสี่ยวเหยียนครับว่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มีความสามารถนะอยากจะให้เสี่ยวเหยียนเข้ามาอยู่ภายใต้การดูแลหรือว่าอยากจะให้เสี่ยวเหยียนเนี่ย นะครับเหมือนกับว่ามาอยู่กับเขาอะไรประมาณนั้นมาอยู่ใต้สังกัดตัวเองแต่เสี่ยวเหยียนเองไม่ได้สนใจครับแล้วก็ไม่ได้มีการเอ่ยถึงอาจารย์ด้วยแน่นอนว่าตอนนั้นไม่ใช่เพียงแค่กูเฮอครับที่สนใจในตัวของเสี่ยวเหยียนฟาหมาเองก็สนใจอยากจะถามหาอาจารย์เสี่ยวเหยียนด้วยแต่เสี่ยวเหยียนเนี่ยไม่สนใจจะตอบนะครับบ่ายเบี่ยงไปว่า อาจารย์ของเขาเนี่ยเป็นคนที่ปลีกวิเวกไม่ได้สนใจเรื่องในโลกมนุษย์อะไรมากมายนักก็คือเป็นคนที่ละจากทางโลกแล้วนะครับอยู่ในป่าเขา สุดท้ายเสี่ยวเหยียนก็เดินจากไปครับ กูเฮอก็โผล่มาอีกก็คือตอนที่เป็นการชุมนุมโอสถ ของจักรวรรดิเจียนหมาครั้งใหญ่เลยตอนนี้นะเป็นการประชันแข่งขันปรุงโอสถว่าใครจะทำโอสถได้ดีกว่ากัน แน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยกูเฮอก็มองเห็นความสามารถเสี่ยวเหยียนมากขึ้นเพราะเสี่ยวเหยียนสามารถปรุงโอสถระดับ4ได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อยบวกกับว่าในตัวเสี่ยวเหยียนเองมีไฟวิเศษอยู่ด้วย ไฟวิเศษดังกล่าวนะครับเป็นบัวเขียวแก่นพิภพเป็นไฟชนิดเดียวกับ ที่ทางกูเฮอเนี่ยเคยจะไปแย่งชิงจากเหมยตูซ่ามาแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะโดนเสี่ยวเหยียนตัดหน้าไปก่อนนั่นเอง หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับมันก็จะดำเนินเนื้อเรื่องไปถึงสัญญา3ปีสัญญา3ปี กูเฮอนะครับได้รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเสี่ยวเหยียน ว่าเหยียนเสี่ยวที่เข้าร่วมในการชุมนุมโอสถก็คือเสี่ยวเหยียนตัวเขาเองเกิดความตกใจและบวกกับว่าเสี่ยวเหยียนใช้วิชาพิสดารในการหลอมรวมเปลวเพลิง2ชนิดเข้าด้วยกันก่อกำเนิดเป็นบัวเพลิง พุทธาภิโรธ ตัวเขาเองยิ่งรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเซียวเหยียนนะครับกลับสามารถทำในสิ่งที่เขาเนี่ยไม่คาดฝัน แล้วเซียวเหยียนเดินมาถึงณจุดนี้ด้วยวัยเพียงเท่านี้ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับมันจะดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปอีก จนกระทั่ง เซียวเหยียนแตกหักกับ สำนักม่านเมคา กูเฮอนะครับ ก็เริ่มตีตัวออกห่างจาก ทางด้านของสำนักม่านเมคามากขึ้นตอนนั้นหยุนจือเนี่ยหรือหยุนหยุนนะครับ ได้ถูกกักขังเอาไว้เพราะเนื่องจากว่ากระทำผิดกฎของสำนักในการปล่อยเซียวเหยียนให้รอดออกไป พอหยุนจือนะถูกกักขังเนี่ยหรือว่าถูกจับ ถูกกักบริเวณ สุดท้ายกูเฮอเองก็ไม่มีกำลังใจจะอยู่ในสำนักม่านเมคาต่อเพราะว่า คนที่ทำให้เขานะอยู่ในสำนักม่านเมคาแล้วมาเป็นผู้อาวุโสเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหยุนจือหรือหยุนหยุนตัวเขาเองแอบชอบหยุนจือนับมานานมากแต่ว่าหยุนจือเนี่ยไม่มีความคิดในรูปแบบของชู้สาวกับเขาเป็นเพียงแค่เคารพซึ่งกันและกันเท่านั้น แต่ตัวเขาเองก็ยังตามจีบนะครับหยุนจือไปเรื่อยๆ จนถึงตอนช่วงของเสี่ยวเหยียนจะกลับมาจากจังหวัดเจียนหมา ตอนนั้น ทางด้านนะครับ หยุนซานเนี่ย ได้มีคำสั่งลงไปว่า ตัวเขาเองอยากให้กู่เฮ่อพำนับอยู่ในสำนักม่านเมคาแบบถาวรก็เลยทำการจะจัดงานแต่งงานระหว่างกู่เฮ่อกับ หยุนจือเนี่ยขึ้นมาแน่นอนว่าการแต่งงานครั้งนี้หยุนจือไม่เห็นด้วยครับตัวหยุนจือเนี่ยปฏิเสธเพราะว่าตัวนางไม่อยากแต่งงานกับคนที่นางไม่ได้รัก แต่สุดแล้วสุดรอดนะครับตัวนางก็โดนบังคับอยู่ดี ถึงแม้ว่าตัวนางจะไม่ยินดีแต่งงานแต่ทางด้านหยุนซานเนี่ยได้ทำการนะผนึกปานยุทธแล้วก็ใช้นานให้เหมือนกับเป็นหุ่นกระบอกเพื่อให้เดินตามแผนการของตัวเขาที่วางเอาไว้ หลังจากงานแต่งงานเริ่มขึ้นครับได้ไม่นานเสี่ยวเหยียนก็ยกพลจากจักรวรรดิเจียนมาขึ้นสู่สำนักม่านเมคาแล้วก็ทำการปะทะประลองกับทางด้านกู่เฮ่อ พอปะทะประลองกันเสร็จกู่เฮ่อเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และกู่เฮ่อก็ต้องจากไปนะครับ หลังจากนั้น กูเฮอก็หายไปเลยคือแบบแทบจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับทางนี้อีกเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่าโดนปล้นเจ้าสาวไปต่อหน้าต่อตาทำให้ตัวเองนะรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวอยู่พอสมควร แล้วคนที่ปล้นเจ้าสาวไปเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นครับเป็นเด็กที่อายุตอนนั้นเนี่ยเพิ่งจะ แต่หลัก20หน่อยๆเท่านั้นเอง เวลาก็ผ่านไปอีก เวลารอบนี้ครับผ่านไปพอสมควรเป็นช่วงที่เสี่ยวเหยียนได้ก่อตั้งภาคีเหยียนขึ้นมาตอนนั้นตัวเขานะครับ ก็มีความคิดแล้วว่า จะสร้างโรงโอสถขึ้นมาแต่ไอโรงโอสถดังกล่าวเนี่ยมันจะต้องมีนักปรุงโอสถที่มีความสามารถ ขึ้นมาในการควบคุมดูแลฟ้ามาเนี่ยดูแลได้ครับแต่จำเป็นจะต้องมีคนหนุ่มสาวหรือคนที่มีความสามารถเพิ่มมาอีกก็เลยไปชวนทางด้านของกูเฮอให้มาทำงานอยู่กับเขา แน่นอนว่าทีแรกเซียวเหยียนก็ไปด้วยการจะแนะนำให้กูเฮอเนี่ยเข้าไปนะที่หอคอยโอสถ หรือ นะหอคอยโอสถที่มีความสำคัญกับเหล่าบรรดานักปรุงโอสถในทวีปมัชฌิมหรือทั้งพิภพโตชีก็ว่าได้แต่สุดท้ายนะกูเฮอพยายามไปเสธ แต่เซียวเหยียนก็สายตื้อไงก็เลยเกิดการประลองระหว่างสองคนขึ้นมาการประลองดังกล่าวเนี่ยเป็นการประลองปรุงโอสถนะครับในกระท่อมของกูเฮอแต่ผลสุดท้ายนะครับว่าถ้าเกิดกูเฮอแพ้เนี่ยกูเฮอจะไปทำงานกับเซียวเหยียนแต่ถ้าเซียวเหยียนแพ้เซียวเหยียนจะ ต้องนะครับไม่มายุ่งกับเขาอีก ผลสุดท้ายนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ กูเฮอนะไปทำงานกับเซียวเหยียนแต่ไม่มีการพูดถึงผลลัพธ์นะว่าออกมาในแบบไหนแค่การกระทำเราก็เดาได้ครับว่ากูเฮอน่าจะแพ้การประลองปรุงโอสถในครั้งนั้นเพราะว่ากูเฮอแพ้ทั้งด้านของปานยุทธแพ้ทั้งการปรุงโอสถแล้วก็มาดำรงตำแหน่งนะครับเป็น ผู้อาวุโสของหอคอยโอสถในท้ายที่สุด หลังจากเวลาผ่านไปได้สักพักครับตัวกูเฮอเนี่ยดำรงเป็นเหมือนกับหัวหน้านะครับหรือผู้ควบคุมโรงโอสถเอาไว้ ตัวเขาเองก็เริ่มเลื่อนระดับขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนกันจนแตะระดับ7หลังจากเขาแตะระดับ7ได้นะครับก็มีผู้อาวุโสต่างๆที่มาจากสารทิศมาพำนับนะครับหรือว่ามาช่วยงานกูเฮอแต่มีบางคนที่มันคิดไม่ซื่อเซียวเหยียนกลับมาเนี่ยแล้วได้เห็นความพินาศนะครับหรือว่า ความ จะเรียกว่าไงเดียความแตกร้าวนะครับในองค์กรเนี่ยมากขึ้นจากโรงโอสถก็เลยรู้ได้ว่าครับตอนนี้เนี่ยโรงโอสถมีปัญหาแล้วก็ได้ทราบมาจากชัยหลินอีกทีหนึ่งแต่ชัยหลินด้วยความที่นางไม่มีความรู้เกี่ยวกับการปรุงโอสถก็เลยไม่ได้เข้าไป ก้าวก่ายอะไรมากนักให้กูเฮอกับฟ้ามาเนี่ยเป็นคนดูแล พอเสี่ยวเหยียนรู้เรื่องราวนะครับเสี่ยวเหยียนก็สยบด้วยการปรุงโอสถระดับ8โชว์ไปเลย1เม็ด หลังจากปรุงโอสถระดับ8เสร็จเสี่ยวเหยียนนะครับได้มีการลงโทษคนที่กระทำความผิดคนที่ยักยอกสมุนไพรคนที่ทำการนะปรุงโอสถแล้ว ไม่สามารถส่งตามกำหนดได้คนเหล่านั้นนะครับถูกลงโทษกักขังตัวไป แน่นอนว่าทางกูเฮอเองก็โดนเหมือนกันกูเฮอโดนนะครับลดตำแหน่งให้กลายเป็นเหมือนผู้ช่วยให้ฟามาเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าแทน แต่ว่าเซียวเหยียนเองก็ให้สิ่งตอบแทนเหมือนกันเขาให้เคล็ดวิชาที่สามารถฝึกจิตวิญญาณให้กับเหล่าบรรดานักปรุงโอสถโดยให้ฟามากับกูเฮอเนี่ยเก็บเอาไว้ถ้านักปรุงโอสถคนไหนสร้างคุณูปการได้ดีมากจะสามารถนะครับได้รับเคล็ดวิชาดังกล่าวไปและเคล็ดวิชาในการฝึกจิตวิญญาณเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆตรงนี้ครับเราจะได้รู้กัน ในช่วงที่ท้ายๆเล่มแล้วหลังจากนั้นนะครับกูเฮอจะหายไปเลย คือบทของเขาเนี่ยจะเริ่มหายไปเหมือนกับว่าพลังของเขาเองไม่ได้อยู่ในระดับที่สามารถจะมายื่นเท้าเนี่ยมายุ่งกับเรื่องของเซียวเหยียนได้แล้วและบวกกับว่า ระดับปรุงโอสถเขาก็ล้าหลังเซียวเหยียนไปมาก ถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับ7ได้ แต่ สิ่งหนึ่งนะครับที่ยังขาดไปก็คือเขายังไม่สามารถไปสู่ระดับ8แบบเซียวเหยียนได้เซียวเหยียนสามารถขึ้นไปอยู่ระดับ8ได้แล้ว โอเคครับนี่ก็คือความรู้ประมาณหนึ่งของประวัติกู่เฮ่อแล้วกันนะครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ